สวัสดีครับน้องๆ ต่อไปเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับในเรื่องของความคล้าย ความคล้าย ก็จะออกสอบในโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ประมาณหนึ่งข้อในจำนวนคณิตศาสตร์ทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ เฉลี่ยแล้วก็จะมี ออกในเรื่อง ของความคล้ายเนี่ยประมาณ หนึ่งถึง สอง ข้อ ในความหมายของความคล้ายก็ก็หมายถึง กรณีรูป เหลี่ยมใดๆนะครับ อย่างนี้อย่างตอนนี้พี่ก็ยกตัวอย่างก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยม เขาก็นิยามว่า ยกตัวอย่างสามเหลี่ยมรูป A กับกับรูป B นะครับ แล้วสี่เหลี่ยม A กับ B เขาก็บอกว่ารูป A นะครับก็จะมีรูปร่างเหมือนกับ รูป B แต่อาจจะมีขนาดที่ต่างกัน พี่ยกตัวอย่างอย่างที่เราเรียนเกี่ยวกับ ปีทาโกรัสมานะครับ ก็คือความสัมพันธ์ ถ้ากำหนดตรงนี้เป็น สาม สี่ ห้า นะครับ ก็ รูปร่างเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ แต่เพียงแต่ว่า ขนาดต่างกัน ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หก แปด สิบ ซึ่งในการที่ลดรูปหรือเพิ่มรูป ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันเขาเรียกว่าความคล้ายนะครับ ถ้าสรุปเอาแบบง่ายๆ อย่างอย่างเช่นกรณีของรูปสี่เหลี่ยมอาจจะว่าตัวนี้เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ยาวด้านละหก ตัวนี้ก็ลดรูปลงมาให้มีความคล้ายก็คืออาจจะอยู่ในสาม ยาวด้านละสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็กำหนดว่ารูป A คล้ายกับรูป B ก็จะเขียนสัญลักษณ์ เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ ก็คือในส่วนของความคล้าย ซึ่งคุณสมบัติของความคล้าย ก็มีอยู่สามอย่างก็คือ หนึ่ง สมบัติสะท้อน นั่นก็หมายความว่าถ้ารูป A คล้ายรูป B นะครับ ก็คือ ถ้ารูป A คล้ายรูป B รูป B ก็จะคล้ายรูป A ก็จะเป็นในส่วนของการสะท้อนกับสมมาตร ในส่วนของสมบัติการถ่ายทอดก็หมายถึงว่าถ้ารูป A คล้ายกับรูป B แล้ว และถ้ารูป B ไปคล้ายกับรูป C ก็จะต้องทำให้รูป A เนี่ยคล้ายกับรูป C ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนรูปเหลี่ยมที่คล้ายกันในรูปเรขาคณิตจะเป็นรูปเหลี่ยมทั่วๆไปนะครับ ในที่นี้กำหนดว่าคือตั้งแต่สามเหลี่ยมขึ้นไป มีวิธีการตรวจสอบความคล้ายก็คือดูจากขนาดของมุม ความยาวของด้านที่อยู่ในลำดับที่ตรงกัน หรือเขาเรียกว่าด้านสมในกัน อย่างยกตัวอย่าง รูปนี้นะครับ รูป A กับรูป B นี้ สามเหลี่ยมนี้จะมีความคล้ายกันนั่นก็คือเขาให้ดูที่มุม เราก็เข้าใจแล้วว่า สามเหลี่ยมนะครับมุมภายในเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งคู่ ก็จะได้ไปแล้วเก้าสิบองศา เก้าสิบองศา นะครับสมมติว่าถ้ามุมสองมุมนี้เท่ากันนะครับ ก็จะเหลืออีกเก้าสิบองศาก็จะอยู่มุมละสี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศา ถ้ามุมนี้เป็นมุม สี่สิบห้า องศาด้วย แล้วก็ สี่สิบห้า องศาด้วยเหมือนกัน มุมตั้งแต่ สอง มุมขึ้นไปที่เท่ากัน มุมที่เหลือคือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบ มันก็จะกลายเป็น สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม คล้ายนะครับ ซึ่งเขาก็กำหนดว่ามีมุมตั้งแต่ สอง มุมเท่ากัน หรือ ตัวที่เขาเรียกว่าเส้นนะครับ เขาเรียกว่า เส้นสมในกันนะครับ ด้านที่สมในกัน ด้านที่สมในก็คือด้านใด อย่างรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ ด้านที่สมในก็คือ ด้านประกอบมุมฉากด้านนี้ หก นี่ก็คือด้านที่สมในกัน เส้นสีม่วง อีกด้านหนึ่งที่สมในกัน ด้านประกอบมุมฉากที่เหลืออีกด้านหนึ่ง คือสีน้ำเงินนี้ นี่เขาเรียกว่าด้านสมใน เพราะงั้นด้านที่เหลือตรงด้านตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านสมในกันเช่นกัน คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ อย่างตัวนี้พี่ให้รูป รูปนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้รูปสามเหลี่ยมนะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีจำนวนเหลี่ยมเท่ากันจะคล้ายกันเมื่อ ขนาดของมุมเท่ากันนะครับ เป็นคู่ทุกคู่ อันนี้อาจจะเป็นเหลี่ยมใดๆก็ได้นะ เท่ากันทุกคู่ อัตราส่วนของด้านที่คู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน การที่มันสมในเขาก็ใช้สัญลักษณ์ สมในก็คือใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ คือสมในกัน อย่างตัวอย่างเนี้ยพี่ยกตัวอย่างสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ แล้วก็สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ เราจะต้องการรู้ว่ามันมีความคล้ายกันหรือไม่ นะครับ โดยพี่กำหนดให้ กำหนดให้นะครับ ด้านนี้ยาว สี่ สาม ห้า ถ้าด้านนี้ก็คือต้องเป็น แปด หก สิบ คราวนี้ตามจริงเรารู้แล้วว่ามัน คล้ายกันเพราะมันเพิ่มเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่เพิ่มขึ้น สอง เท่า แต่คราวนี้เขาก็เราก็มาพิสูจน์นะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่ามุม A เก้าสิบ องศา มุม D เก้าสิบ องศา นะครับ กำหนดให้ถ้ากำหนดให้มุม E นะครับกับมุม B เท่ากันเนี่ยมุม B มุม E เท่ากัน มุมที่เหลือนะครับเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปลบ ลบมุมฉากแล้วก็มุมลบมุม B หรือมุม E ออก ตรงมุม C มุม F มันก็จะต้องเหลือ องศาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดให้ด้าน เอ บี นะครับ เป็นด้านที่สมในกับ พี แอล สีเขียวนะ สีเขียวนี้ A อ่าปิดจุดนะ เอ บี อ่า เอ บี เอ บี ก็ต้องสมในกับ ดี อี นะครับ ก็คือเป็นเส้นที่อยู่ ในในพูดง่ายๆว่าเป็นเส้นประกอบในรูปเหลี่ยมนั้นนะอยู่ใน ด้านเดียวกันก็เรียกกันว่าสมในกัน เพราะนั้นก็สมในกับ ดี อี เสร็จแล้วก็มี บี ซี นะครับ ก็ต้องสมในกับ อี เอฟ พี่เปลี่ยนเป็นสี สีเหลืองแล้วกัน ไหนเขาบอก บี ซี ด้านนี้ก็คือ บี ซี ก็ต้องสมในกับ อี เอฟ ก็คือมันคือด้านเดียวกันพูดง่ายๆซะมันมันคือด้าน ในรูปที่เราต้องการหาความคล้ายด้านเดียวกัน เสร็จแล้วตัวที่เหลือก็คือ ซี เอ นะครับ ซี เอ ก็ต้องสมในกับ เอฟ ดี กับ เอฟ ดี นะอันนี้สัญลักษณ์เส้นตรงนะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าข้อที่สองเพราะฉะนั้นถ้ามันมันสมด้านที่มันสมในกันเนี่ยมันคือด้านเดียวกัน เขาก็บอกว่าอัตราส่วนของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน นั่นก็หมายความว่า เอา เอ บี ส่วน ดี อี นะครับก็จะเท่ากัน อัตราส่วนที่เท่ากัน หรือ บี ซี ส่วนตัวนี้ก็เป็น อี เอฟ แล้วตัวนี้ก็เป็น ซี เอ ส่วน เอฟ ดี กำหนดมาแล้วใช่ไหมครับ เอ บี ก็คือ สามส่วนหกก็เท่ากับหนึ่งส่วนสอง อันนี้ก็เป็น บี ซี นะห้า อี เอฟ ก็สิบก็เป็นห้าส่วนสิบ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ซี เอ ซี เอ คือสี่ ส่วน เอฟ ดี คือแปดก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า อัตราส่วนของด้านที่สมในกัน มันจะเท่ากัน สรุปง่ายๆก็คือสามเหลี่ยมรูปคล้ายหรือเหลี่ยมใดๆรูปคล้ายก็คือมันคือการลด ลดรูปลงในอัตราส่วนที่เท่าเท่ากันหรือเพิ่มรูปตัวนั้นขึ้นใหญ่ขึ้นในอัตราส่วนที่เท่าเท่ากัน คราวนี้มาดูในส่วนของถ้าเป็นรูปในลักษณะของสี่เหลี่ยมมั่งถ้าพี่ให้ความยาวในส่วนของ เอ็ม ดี อ่า เอ็ม ซี นะครับเป็น M อันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันก็จะยาวด้านละ M เท่ากัน อ่าตัวนี้รูปนี้พี่ให้เป็น N นะครับ ก็จะรู้แล้วว่าอ่าการที่มันจะคล้ายกันได้ก็คือ ด้านที่มันเหมือนกันก็คือหรือสมในกันเนี่ย มันจะต้องเป็นอัตราส่วนออกมาแล้วต้องเท่ากัน ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ในด้านของ เอ บี ถูกไหมครับ เอ บี นะ ก็ต้อง สมในกับ ด้านของ พี คิว นะครับ พี คิว ก็อัตราส่วน เอ บี ส่วน พี คิว มันก็คือ M ส่วน N นั่นเองนะครับ ส่วนแล้วก็ บี ซี ก็ต้องสมในกับ คิว อาร์ นะครับ บี ซี บี ซี ด้านนี้ กับ คิว อาร์ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้อัตราส่วนเป็น บี ซี ส่วน คิว อาร์ ก็เท่ากับ M ส่วน N เหมือนกัน เสร็จแล้วก็เลื่อนด้านที่เหลือนะครับก็คือ ซี ดี เป็นด้านที่สมในกับ อาร์ เอส นะครับ ก็ได้เป็น ซี ดี ส่วน อาร์ เอส มันก็คือ M ส่วน N นั่นเอง ต่อไปก็ ดี เอ ดี เอ ดี เอ นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ ดี เอ ด้านนี้ก็ต้องสมในกับ เอส พี ก็เป็นอัตราส่วน ดี เอ ส่วน เอส พี ก็คือ M ส่วน N เราก็จะสังเกตเห็นว่าถ้ามันเป็น เป็นเหลี่ยมใดๆที่เป็นรูปคล้ายก็คือมัน มันคล้ายกันทั้งหมด อัตราส่วนมันเพิ่มขึ้น ใน ในในลักษณะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเท่าๆกันทุกทุกด้าน หรือลดลงเท่าๆกันทุกด้านนะครับเนี่ยจะเท่ากันทุกด้าน เขาเลยว่ามันสมในกัน เพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่าสี่เหลี่ยม A B C D สมใน กับสี่เหลี่ยม อ่ะปิดจุดคล้ายนะครับ คล้ายกับสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส นั่นเอง คราวนี้เรามาดูนะครับ โจทย์ที่ชอบออกสอบนะครับ จะเป็นในลักษณะของรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน มักจะเอามาสอบออกสอบในโรงเรียนช่างฝีมือทหาร เขากำหนดว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีขนาดมุมเท่ากันเป็นคู่ เป็นคู่คู่ทุกคู่แล้ว อัตราส่วนความยาวของด้านที่สมใน กันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน อย่างนี้ถ้าพี่จะยกตัวอย่าง สามเหลี่ยมสองรูปนี้ ว่ามัน มีความคล้ายกันหรือเปล่านะครับ เราก็จะได้นะครับ ว่ามันก็ต้องมีมุมนะครับ ทุกๆคู่เท่ากัน ตัวนี้เป็นมุมฉากอยู่แล้ว นะครับ ก็กดสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือมุมภายใน รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าเรากำหนดตัวนี้ให้เป็น สามสิบ ตัวนี้เป็น สามสิบ ตัวที่เหลือก็จะเป็น หกสิบ หกสิบ องศานะครับ ก็เมื่อมุมมันเท่ากันทั้งหมด ตัวด้านที่มันสมในกัน คราวนี้ที่เราเรียนไปแล้วด้านที่สมในกัน ก็อย่างตัวนี้ก็คือด้าน A กับ D เป็นด้านสมในกัน B กับ E สมในกัน C กับ F สมในกัน เสร็จแล้วเราก็กำหนดนะครับ เป็นอัตราส่วนของสามเหลี่ยมก็คือ เอ บี ซี นะครับ ก็ได้เป็น A ต่อ B ต่อ C มันก็ย่อมเท่ากับ D ต่อ E ก็เป็นถ้าเป็นสามเหลี่ยม D E F ก็คือ D ต่อ E ต่อ F หรือเขียนเป็นอัตราส่วนก็คือ A ส่วน D นะครับ A ส่วน D นะ ด้านที่มันเป็นด้านเดียวกันด้านสมในกัน A ส่วนกับ D ก็คือ B ส่วนกับ E แล้วก็ C ส่วนกับ F นะครับ ตัวนี้ ถ้าอัตราส่วนของด้านยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันแล้ว สามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นก็จะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วสามเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นมีขนาดมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สองคู่นะครับ อย่างนี้ก็คือหนึ่งที่เท่ากันแล้วก็สองมุมที่เท่ากัน มุมด้านที่เหลือก็ไม่จำเป็นต้องหาเพราะมุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ตัวนี้มันก็จะเท่ากันนะครับ นั่นก็เป็นในส่วนของพื้นฐานในการที่จะนำมาวิเคราะห์ทำโจทย์ในเรื่องของความคล้ายในโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ซึ่งก็จะอยู่ใน อี พี ต่อไปครับ